โครงการ Consultancy Fund เนี่ยนะครับวัตถุประสงค์หลัก ที่ทางกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมต้องการก็คือ ให้ผู้ประกอบการของเราเนี่ยนะครับมีการเพิ่มผลิตภาพในเรื่องของทั้งในส่วนของการบริหารจัดการที่เป็นองค์รวมนะฮะ แต่ว่า ทำอย่างไรให้ประสิทธิภาพตรงนี้มันยังคงอยู่ในองค์กรของเราอย่างยั่งยืนนะครับสถาบันเพิ่มก็พยายามหาวิธีการต่างๆนะครับที่จะทำให้การเพิ่มประสิทธิภาพหรือองค์ความรู้ต่างๆที่วิทยากรของเราได้เข้าไปช่วยผู้ประกอบการเนี่ยนะครับให้มันยังคงอยู่และมันสามารถที่จะขยายต่อไปนะครับเพื่อ สร้าง ความแข็งแกร่งในเรื่องของขีดความสามารถในการแข่งขันของเราโครงการนี้จึงมีสาม โครงการย่อยที่ประกอบอยู่ในโครงการนี้นะครับก็คือโครงการเรื่องของการ ทำประเมินองค์กรที่เป็นเราเรียกเป็นสามร้อยหกสิบองศาก็คือการประเมินในภาพทั้งหมดที่มีองค์ประกอบสำคัญในการขับเคลื่อนประสิทธิภาพในสถานประกอบการนะครับโครงการที่สองเป็นโครงการเรื่องของการพัฒนาศักยภาพของผู้บริหาร หรือหัวหน้างานนะครับอันนี้จะเป็นองค์เป็นโครงการในการให้ความรู้กับหัวหน้างานในการต่อยอดองค์ความรู้ให้กับผู้บังคับบัญชาของเขานะครับผู้ใต้บังคับบัญชาของเขาได้อย่าง ต่อเนื่องนะครับและเอาองค์ความรู้พวกนี้ไปขยายต่อไปเรื่อยๆและโครงการสุดท้ายก็คือโครงการเตรียมความพร้อมเกี่ยวกับระบบคุณภาพนะครับเพื่อให้ได้ ระบบการบริหารจัดการที่ตามมาตรฐานสากลนะครับเพราะนี้เราก็เลยหวังว่าทั้งสามโครงการนี้จะช่วยให้ผู้ประกอบการของเราเนี่ยได้ปรับปรุงผลิตภาพและก็เกิดความยั่งยืนเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศต่อไปขอบคุณครับ